รีวิวการใช้กลยุทธ์ Short Straddle ทำกำไรในตลาดทองคำ อันนี้นะครับผมใช้กลยุทธ์ Short Straddle นะครับในการเทรดทองคำทำกำไรมา 123 เหรียญ โดยที่กลยุทธ์ Short Straddle เนี่ยนะครับจะมีด้วยกันอยู่ 2 ออเดอร์ นะครับก็คือจะมีออเดอร์ Short Call Option และออเดอร์ Short Put Option ซึ่งตอนนี้นะครับผมได้ Short Call Option ที่ราคานะครับ 2,080 กับ Short Put Option ที่ราคา 1,915 โดยที่มีระยะห่างนะครับในกรอบตรงนี้เนี่ยนะครับ 16,000 นะครับ500 pip นะครับ ก็นะครับถ้าเกิดราคาเนี่ยนะครับอยู่ในกรอบเส้นสีส้มตรงนี้เนี่ยนะครับเราจะกำไรนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดราคาออกนอกกรอบเนี่ยนะครับเราจะขาดทุน ซึ่งนะครับอันนี้นะครับก็จะเป็นออเดอร์ที่ผมเทรดนะครับ ก็อาจจะมี sell put option ก็คือ short put option ที่ราคา 1,915 แล้วก็ sell call ก็คือ short call option ที่ราคา นะครับ 2,080 นะครับรวมกันเป็นกลยุทธ์ short straddle อันนี้ก็จะเป็นวิธีการใช้กลยุทธ์ short straddle ทำกำไรในตลาดทองคำนั่นเอง